เมื่อประมาณสักปีกว่าๆนะฮะนวดตัวเอ๊ะมันเกิดก้อนอะไรเล็กๆก้อนหนึ่งตรงใกล้ๆขาแล้วก็ขาหนีบไปที่โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็ใช้เวลาตรวจก็ใช้เวลานานเหมือนกันก็พบว่าเป็นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สองครับ ตัวเองก็ตกใจนะฮะแต่ที่ห่วงก็คือทางบ้านมากกว่ากลัวว่าถ้านอนติดเตียงถ้าเกิดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาระกับคนข้างหลังเยอะ ถ้ารักษาทางโรงพยาบาลมันก็มีทางเลือกก็มีพวกตัดชิ้นเนื้อคีโมเห็นหลายหลายสื่อมันก็เป็นห้าสิบห้าสิบหายไม่หายแล้วก็ผลกระทบมันก็เยอะเราก็กลัวเหมือนกันเราก็ศึกษาหลายๆอย่างว่ามันมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เจอมังคุดเสริมฤทธิ์ สักเดือนครึ่งเนี่ยถึงจะเริ่มรู้สึกเอ๊ะมันเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลง ล่าสุดเขาบอกประมาณสักเซนนึงคือหมอเขาคำไม่เจอนะมันก็โล่งอกเราน่าจะมาถูกทาง ล่าสุดก็มีคนทักนะเออดูหนุ่มขึ้นนะก็เหมือนร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นหน่อย
ก่อนที่จะมาใช้ตัวมังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยค่าตับค่าไตอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน่ากังวล แต่หลังจากใช้มังคุดเสริมฤทธิ์ปรากฏว่าค่าตับและค่าไตเนี่ยกลับมาเป็นปกติเหมือนคนคนปกติ
ก็ชีวิตมีทางเลือกนะครับก็ลองศึกษา search เอ ไอ ก็มีใช่ไหม search วิธีรักษามีเยอะแยะ เอ ไอ มันน่าจะช่วยประโยชน์ลองดู